อัปเดตหลังเสียบยอดผ่านไป สิบสี่ วัน ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูรีภัทรครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดต ที่เสียบยอดไปเนาะว่ามีเปอร์เซ็นต์ติดบ้างไหม ที่ เสียบยอดแบบสวมถุงครอบทั้งตุ้มครับ มาดูยอดที่เราเสียบไปวันนั้น <laughs> ไปมันร่วงเนาะ ดูว่ามีโอกาสรอดไหม ก็ยังไม่เน่าเนาะถ้าสิบสี่วันนี่มีราขึ้นหรือว่ามีแผลเน่านี่ โอกาสจะไม่ติดสูงนะถ้าอย่างเงี้ยยังมีโอกาสติดนะครับ สิบสามหรือสิบสี่วันไม่รู้ ถ้าชุดก่อนเนี้ยสิบสี่วันชุดก่อนนี้เสียบวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วันนี้วันที่แปด เสร็จแล้วยอดนี้ใบก็ร่วงหมดเหมือนกัน แต่ก็มีโอกาสติด เพราะว่ากิ่งก้านยังสดชื่นมาก แล้วก็คลำดูนี่ไม่แฟบ นะยังสดชื่นมาก ยังมีโอกาสติดเนาะ ส่วนอันอื่นๆอันอื่นๆนี่ โอกาสติดสูงมาก <laughs> ดูอย่างอันนี้ <coughs> สิบสี่วัน ใบไม่ร่วงเลยเนาะ จะติดเสียส่วนใหญ่แล้ว นะครับใบยังสดชื่น ครับยังร่วงยังไม่ร่วงเสร็จแล้วนี่มาดูใบ อันที่ใบร่วงเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดู <coughs> อันนี้ อ๋อมีร่วงมาหนึ่งใบ อ่า ผ่านไปสิบสี่วันแล้วเนาะ สองสัปดาห์ถ้าเกิดเจอใบร่วง ก็อย่างเงี้ย ทำให้มันมาตกอยู่ข้างๆ สิบสี่วันเราจะเปิด เลยก็ได้ เสร็จแล้ว อบอย่างเนี้ยไม่ไม่ไม่ต้องสิบวันแล้วมาฉีดยากันราอะไรไม่ต้องนะ ครับ มีอันนี้ใบร่วงใบ ใบร่วงก็มาหยิบออกได้หยิบออกง่าย ที่เหลือยังสดชื่น ดูชุดอื่นๆส่วนใหญ่ใบจะยังอยู่ครบนะครับ ส่วนใหญ่ใบอยู่ครบ ครับ มาดูอันนี้ที่ไม่ติดก็มีเหมือนกันเนาะ เนี่ยเปอร์เซ็นต์จะไม่ติด มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีราขึ้นอย่างเงี้ย ถ้ามีราขึ้นอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งอย่าไปแกะมันนะครับ เอาไปทิ้งไกลๆเอาไปอยู่ที่ไกลๆเนาะ อย่าไปแกะออกมานะครับ ถ้ามีราอย่างเงี้ยโอกาสไม่ติดสูงแล้ว ถ้ามาแกะตรงนี้เดี๋ยว มีเชื้อรงเชื้อรามาลามต้นอื่นนะ อันนี้ ผมไม่ได้มาเช็คมันเลยเนาะ เพิ่งมาเช็คนี่แหละ ที่จริงเนี่ยเอออันนี้สดชื่นมากยังสดชื่นอยู่ มีโอกาสติดนะถึงแม้ใบร่วงก็ยังติด อาทิตย์แรกเนี่ย มาลุ้นดู ใบพวกนี้ได้นะครับมาดูใบพวกนี้แล้วก็รีบเอาออกก่อนที่จะราขึ้น พอราขึ้นความชื้นสูง เดี๋ยวจะมา กินตุ่มตาพวกนี้เนาะ จะทำให้ยอดโอกาส ที่จะติดเชื้อราแล้วไม่ติดสูง ก็ต้องจัดการออกเสียก่อน นะ ส่วนใหญ่จะติด ก็มีส่วนน้อยแล้วอย่างอันเนี้ย ที่ไม่ติดอยู่ แต่ส่วนใหญ่นี่ติดเยอะ ครับก็ทั้งหมดเนี้ย ยี่สิบเอ็ดถุงนะ <laughs> ผมรื้อออกมาหมดแล้ว ก็มีแววจะไม่ติดอยู่สามต้น ความชื้นในในเนี้ยสำคัญ ปัญหาที่จะทำให้ไม่ติดก็คือ เนี้ยในดินเนี้ยมันมีความชื้นสูงเนาะ อันนี้ผมยังไม่เอาไอ้นี่ออกนะ นี่ แล้วเสร็จแล้วผมอบไอ้ส่วนใหญ่อันในในสุดเนี่ย มันโดนบังแสง <laughs> อ่าโดนแสงน้อย ก็มีโอกาสเป็นเชื้อรานี่ ที่ไม่ติดมันจะเป็นอย่างเงี้ยมีพวกเชื้อรานี่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ, โอกาสติดไม่มีนะครับ โอกาสเสียมีสูง ครับเป็นเชื้อรา นะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นบนบนสุดนี่เราเห็นแต่ก่อนเราตัดแต่ก่อน แล้วคลำคลำดูว่าข้างล่างยังสดใส ยังแข็งแข็งเนาะ ยังมีโอกาสติดนะสองอาทิตย์ไปแล้วนี่แกะถุงได้เนาะ แกะมาเอาใบออกหรืออะไร เนี่ยอันเนี้ย ก็ไม่ติดเหมือนกันมีเชื้อราเหมือนกัน รู้รู้ได้เลยผ่านสองอาทิตย์ไปแล้วรู้ได้เลย ที่จะไม่ติด ที่จะติดนี่ยังสดใสอยู่เห็นไหม เนี่ยต้องสดใสแบบเนี้ยมีโอกาสติดมีโอกาสตุ่มตาบวม มีโอกาสไปต่อได้นะครับ มีใบนี้ไม่ต้องห่วงเลยถ้ายิ่งมีใบนี้ไม่ต้องห่วง ครับ อันอื่นโอกาสติดหมดที่ดูมีสามอันเนาะยี่สิบเอ็ดต้นทั้งหมดตรงนี้ ก่อนที่จะเอามาอบถุงเนี่ย ไอ้ต้นพวกเนี้ย ควรจะงดน้ำอย่างน้อยสามวันเนาะ สักสามวัน แล้วก็เอามาอบ แล้วพยายามให้โดนแสงแดดตอนเช้าด้วยเนาะ โดนเฉพาะตอนเช้า เสร็จแล้วไอ้พวกเนี้ยผมรื้อมา มันอยู่ในในสุดที่มันโดนบางแสงทึบไปหมดนะ ก็มีโอกาสเป็นเชื้อราที่ไม่โดนไม่ได้โดนแสง แล้วก็ใบมันร่วง ผมไม่ได้รื้อออกมาเลย เนี่ยพอร่วง ตอนร่วงใหม่ๆไม่เป็นไรละ แต่พอเชื้อรามันเริ่มกินใบแล้วเนี่ย มันจะลามต่อเข้าแผลแล้วก็เนี่ย ที่มันอยู่ข้างๆเนี่ยที่มันโดนไอ้น้ำเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นเชื้อรา ครับโอกาสที่จะจะไม่ติดมีนะครับแบบนี้ น้ำในถุงนี่สำคัญมาก <laughs> ครับความชื้นในถุงนี่สำคัญมากๆเลย ขนาดว่าถุงใหญ่นะ ถ้าเกิดว่า เรามันมาดูด้วยนะครับว่าช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยนี่ผมไม่ได้ดูช่วงอาทิตย์แรกเนาะไม่ได้รื้อออกมาดูเพราะมันอยู่ข้างใน ก็เลย เอาใบออกไม่ทันเนาะ เมื่อเอาใบออกไม่ทันดูใบเก่ามันเป็นเชื้อรา ทีนี้ก็ขึ้นไปลามไปกินที่ยอดเนาะ อาทิตย์แรกอ่ะมันมามา ปลดใบออกนะครับ ถ้าเกิดปลดใบออกท่านนี่โอกาสรอดสูง เนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าราขึ้นตามตุ่มตาตุ่ม ข้อแล้วหมดติดเลยครับ ก็ อาจจะเอาไปทำลายหรือว่า ตัดใหม่ก็ได้นะ ตัดเฉพาะที่ยังสดแล้วก็ ฆ่าเชื้อใหม่ก็เอาไปเสียบในครั้งต่อไป มีแววว่าจะติดก็ไว้ต่อนะครับ สำหรับสามอันนี้ยี่สิบเอ็ดอันก็ มีสามต้นที่ไม่ติดเป็นเพราะว่าอาทิตย์แรกเราไม่ได้มา เอาใบออกนะครับ ต้องเอาเอาใบออกก่อนแล้วก็ ที่สำคัญน้ำนะ คลิปก่อนนี้ผมลืมบอกไปว่า งดน้ำสักสามวันเป็นอย่างน้อยนะครับ สามวันให้ดูว่าดินในในในถุงเรานี่ แห้งแบบหมาดๆเนาะ แล้วก็ค่อยค่อยเอามาเสียบแล้วมาอบ ครับมันจะป้องกันเชื้อราได้ ครับแล้วเดี๋ยวมาดูแบบนี้กัน ก็ทยอยทำเนาะ ทำครั้งแรกรู้สึกจะหนึ่งสองสามสี่ สี่ถุง เหลืองๆทางนั้น อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่ ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณเนี้ย ทำอยู่สามวัน ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ก็ มาดูว่า โอกาสติดมีไหม ครับ ก็มีใบร่วงมั่งเหมือนกันนะ อ่ายังมีใบร่วงแต่ว่าโอกาสติดมีสูงอยู่ <laughs> ครับ นี่มาปรับอากาศครั้งแล้วนะหมายถึงว่า เมื่อครบสิบวันเนี่ย มา เปิดถุงแล้วก็เอาใบร่วงออก เอาใบร่วงออกแล้วก็ ฉีดยากันราหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดเนาะของผมนี่เอาพร้อมโตฉีดเข้าไป <laughs> ครับก็ยังเห็นมีร่วงเพิ่มอยู่แต่ว่า เดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยมาเอาใบออกก็มีร่วงมากร่วงน้อยก็แล้วแต่ สถานการณ์เนาะบางที ผมมาเปิดนั่งเปิดพัดลม เสร็จแล้วตอนที่เอาใบออกที่จะมาเสียบเปิดพัดลมใบมันโดนพัดลมมันก็ ขายน้ำไปบ้างเนาะก็มี ตอนที่เสียบเนี่ยมัน มันไม่เปล่งปลั่งเต่งตึงมันดูหดหูหดหูก็ ไอใบพวกนั้นมันจะมีโอกาสร่วง แต่ก็มาดูว่า โอกาสที่จะเน่ามีบ้างไหม ที่ใบมันร่วงเนี่ย มีโอกาสติดหมดนะ ถึงแม้ใบร่วงก็ยังติดนะ ก็ยังไม่เห็นตุ่มตาที่จะ นี่ทำวันแรกทำวันที่ยี่สิบสี่ ถึงแม้ใบร่วงก็ยังสดใส สดสดใสทุกตา ครับมีโอกาสติด ไอเนี่ยติดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าติดเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ติดดีว่ากว่าแบบนู้นเนาะ แต่อาจจะมีใบร่วงบ้าง ก็ยังถือว่าติด อันเนี้ย อันเนี้ยวันที่สิบผมไม่ได้แกะเลยถุงนี้เห็นว่าแข็งแรงไม่มีใบร่วงเลย ไม่มีใบร่วงเลยสักใบนี่ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ ถอดออกนะสำหรับถุงเนี้ย ถุงเนี้ยไม่ ไม่มีใบร่วงเลยสักใบติดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนถุงนี้ ครับ วันที่สิบไม่ได้เอาปรับอากาศออกแล้ว เนี่ยถุงอื่นนี่เอาออกหมด ปรับอากาศหมด แล้วก็ฉีดยากันราใหม่หมด <laughs> เสร็จแล้ว มาพลาดนิดนึง <coughs> ผมผสมยา ไอ้พร้อมโตใส่ป๊อกกี้ไว้เนาะ เสร็จแล้วตรงกับวันที่แฟนหยุดด้วย แฟนก็เอา ป๊อกกี้ผมไปฉีดบอนสีซะเกลี้ยงแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไว้ <laughs> พอตกตอนเย็นผมเอามา <coughs> เอามาฉีดไอ้พวกเนี้ยก็เข้าใจว่าเป็นพร้อมโตนะ <laughs> แล้วก็ใส่ไอ้ยาแมลงไปด้วยยาแมลงผมก็มันก็มันกันเชื้อราได้ด้วยนะ ก็ผมดมกลิ่นดูยังหอมกลิ่นยาแมลงอยู่เลยยาสมุนไพรไล่แมลงที่ผลเนี่ยนะก็เข้าใจว่ามีพร้อมโตอยู่ที่ไหนได้พวกเนี้ยฉีดน้ำเปล่าหมดเลย <laughs> มารู้ทีหลังว่าเอาเป็นน้ำเปล่า ว่าก็จะฉีดพร้อมโตเนาะ ก็เลยนี่มีใบร่วงแต่ว่ามาส่องส่องดูแล้วยังมีโอกาสสดชื่นอยู่ ยังมีโอกาสติดนะ เนี่ยผมชอบอันเนี้ยไม่ได้แกะถุงออกเลยไม่ได้วันที่สิบไม่เลย เนี่ยติดหมดเลยทุกก้านทุกนั่นเลยสดชื่นมาก ถึงแม้ใบร่วงก็มีโอกาสติดสูงติดติดชัวร์เลย เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บใบร่วงอีก ค่อยๆเปิดค่อยๆปรับเนาะ เนี่ยเนี่ยตุ่มตาเริ่มบวมแล้ว <laughs> ตาเริ่มขยับแล้ว ตุ่มตาเริ่มขยับแล้ว สุดยอดใบยังไม่ร่วง ใบยังสดชื่นมาก เวลาเรา แกะออกแล้วก็ฉีดยากันราเนาะ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องทำให้ถุงมันโป่งแบบเมื่อก่อนเลยก็ได้เนาะ <laughs> ผมก็ทำตอนนั้นก็ทำตอนเย็นแล้วยุงเยอะมากก็เลยทำรีบๆเลย อาจจะไม่ เต่งตึงเหมือนกับ ครั้งแรกเนาะ อาจจะมีหย่อนหย่อนบ้างทำรีบแล้วก็แข่งกับยุงด้วย ก็ล้วนๆคือ ทองสกาล้วนๆนะถุงละสิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย ร้อยสิบและตรงนู้นอีก ยี่สิบเอ็ดตอนนี้เออเหลือสิบแปด ตรงนู้นเหลือสิบแปดที่มีโอกาสติด ก็ประมาณ ร้อย เสียบไว้ทั้งหมดร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ ร้อยสามสิบเอ็ดรวมทั้งไอ้นี้ก็เสียไปสาม <laughs> ตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบแปด ที่มีโอกาสติดอยู่ร้อยยี่สิบแปดต้น ที่ผมหวังไว้จริงๆก็แค่ร้อยเนี่ย การเกษตรเนี่ยอย่าไปหวังร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนาะ หวังเผื่อไว้ด้วยหวังเผื่อไว้ก็ยังทำ ร้อยสามสิบสามสิบเอ็ดต้น ก็ หวังแค่ร้อยต้นพอ <coughs> ที่เหลือมันอาจจะมีบ้างเนาะที่ โดนเชื้อโรคเชื้อรา ที่เราทำไม่ทันเนาะที่เราทำไม่ทันหมายถึงว่าพอผ่านไปสิบวันหรือผ่านไป อย่างพวกนู้นสัปดาห์แรกก็ไม่ได้เอา ใบออกมันก็มีโอกาสที่จะ ใบมันร่วงคาอยู่ในนั้นแล้วก็พอใบมันเสื่อม มันก็มีเชื้อราขึ้น <laughs> แล้วก็ไอ้ชุดนั้นไม่ได้ฉีดยากันรา ไอ้ชุดนี้ จะฉีดยากันราแต่ในป๊อกกี้ ภรรยาผมเอาไปฉีด <laughs> บอลสีหมดก็เลย ใส่น้ำเปล่าไว้ให้ผมก็เข้าใจว่าเป็นที่ผมผสมพร้อมโตไว้เนาะ ก็มาฉีดนี่ตกลงฉีดน้ำเปล่า <laughs> ป๊อกกี้รอยพร้อมโตก็ยังมีโอกาสติดเนาะ <laughs> เนี่ยผมทำแบบเนี้ย ครั้งก่อนๆผมไม่เคยวันที่สิบผมไม่เคยมาแกะเลยทำอบอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายวันแกะออก ก็ยังมีโอกาสติดสูงเหมือนกันครับ ก็ก็ยังสำเร็จติดสูงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยอย่างถุงเนี้ยมีถุงเดียวที่ ไม่แกะเมื่อวันที่สิบไม่แกะฉีดยารา <laughs> ดีแล้วที่ไม่แกะเพราะว่าในป๊อกกี้มันไม่ใช่ยากันราเป็นแค่น้ำเปล่า ให้ดูโคนนะที่ผมคัด ถือว่าคัดเลย <laughs> คัดเอาที่ สะโพกใหญ่ๆนะ เนี่ย คัดเอาสะโพกใหญ่ๆเลยที่จะมาทำขายนะ เป็นคืบนะ <laughs> สูง เกือบคืบหรือว่าเป็นคืบ คัดเอาสะโพกใหญ่ๆ ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์เพราะมันเยอะ นี่ยังมีอีกเยอะ แล้วก็ ขี้เกียจมากเลยที่จะกรอกใส่ถุงอีก เออก็เอาที่คุณภาพคุณภาพที่ไม่ได้คุณภาพก็ทิ้ง นี่มาดูที่ผมทิ้ง โยนทิ้งเกินแล้ว นี่ขนาดนี้ผมยังทิ้งเลยดูนะ <laughs> ขี้เกียจเนาะนี่ อืม นะผมยังทิ้งเลย นี่ นี่โยนทิ้งหมดแล้ว ไม่ใช่คดไปเลยนะยังตรงดีอยู่เนี่ย ยังตรงดี ขนาดนี้ยังทิ้งเลย นะ มันมันสะโพกมันสั้นไป ไม่ชอบก็เลยขี้เกียจ ก็เลยโยนทิ้งหมด เนี่ยชุดเนี้ยเพิ่งเพิ่งกรอกถุงได้ เอ่อไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์ทีมั้ย ว่าจะให้มันครบสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อย จับอดอดน้ำเนาะ แล้วค่อยเอาไปเสียบ ชุดต่อไปว่าจะเสียบ ไอ้ ทองลินจงกับ ยาวลิ้นจี ครับส่วนอันนี้ <laughs> สะโพกยาวมาก เนี่ยมันหักตอนที่ หักหมวกหรือว่าอะไรก็ไม่ไม่รู้เนาะแต่ว่ามันหักเสียก่อนนะครับ อาจจะโดนไก่ ป่วนแล้วก็หมวกมันหักเนาะ แล้วก็ อันนี้ผมก็เก็บไว้นะ <laughs> ยังเสียบได้นะเนี่ย เสียบผ่าตรงเนี้ย เสียบที่ต่อ ยังเสียบได้ ก็เลยเก็บไว้เพราะมันสะโพกมันสวยมากยาวมาก ครับเนี่ยก็ที่เพาะไว้มันก็ต้องมี <laughs> มีปนกันบ้างเนาะที่สะโพกเล็กบ้างสะโพกใหญ่บ้าง อ่ะ มันปะปนกันไอ้ที่ ถ้าเราขี้เกียจขี้เกียจก็ <laughs> ทิ้งทิ้งไปบ้างเนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ย ผมก็ทิ้งทิ้งไปเหมือนกันขี้เกียจ ความ มันเล็กเกินไป ไม่ค่อยมีกำลังใจกำลังใจกรอกใส่ถุงเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยบางอันก็ยัง พึ่งไอ้นี่ <laughs> เม็ดยังออกไม่หมด บางคนมองว่าเสียบยอดมันเป็นเรื่องไม่ยาก แต่ปลูกให้รอดนี่ยากกว่า <laughs> แล้วแต่ความถนัดของใครเนาะ ผมจะบอกให้ว่าทุเรียนไม่ใช่ เสียบง่ายๆเหมือนพืชอื่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะติดง่ายๆเหมือนพวกมะม่วงมะม่วงอะไร <laughs> หรือว่ามะนงมะนาวอะไรไม่ใช่นะครับ ทุเรียนมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายนะเกี่ยวกับการติดชงติดเชื้ออะไรเนี่ย <laughs> ง่ายมากๆเลย เสี่ยงที่จะเปื่อยที่จะตายได้ง่ายมากๆผมกว่าจะเสียบสำเร็จ <laughs> ใช้เวลาหลายปีเนาะ พยายามลองผิดลองถูกกันสมัยก่อนนี่ยัง ไม่มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเหมือนสมัยนี้เนาะ ก็ลองผิดลองถูกไม่มีครูกันมา <laughs> คือตายกันมาเยอะมาก ทำ แต่ละครั้งนี่คือหลายปีอ่ะกว่ากว่าจะจะจะมาเป็นเนาะ เนี่ยทดลองทำกันสี่ห้าปีผมถึงจะมาค้นพบวิธีที่จะทำให้มันรอด แต่ละวิธีเนาะ ถือว่าไม่ง่าย <laughs> เมื่อทำติดแล้วก็มันก็จะเกิดความภูมิใจนะแล้วก็เนี่ย ทำร่มทำร่มให้ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ ถ้าโดนแสงเยอะไปอย่างหน้าร้อนนี่ถ้าโดนแสงเต็มๆนี่ก็ร่วงหมดเหมือนกัน ครับติดยากเหมือนกัน อากาศ ความชื้น เกี่ยวข้องหมดครับ <laughs> แม้แต่ยอดที่เราตัดมาเนี่ยอย่างต้นที่มีเชื้อมานี่ก็เอามาโอกาสที่จะทำให้ ต้นอื่นๆที่อยู่ในถุงเนี่ยมัน เน่า ก็มีโอกาส <laughs> สารพัดนะครับ โอกาสที่จะทำให้ เน่าตายมีเยอะ ดินในถุงนี่สำคัญมากๆ ต้องแห้งๆอย่างเนี้ย <laughs> ต้องให้แห้งๆเนี่ยชื้นๆแบบเนี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังดีกำลังดีอันนี้แห้งไป <laughs> แห้งไป เนี้ยประมาณเนี้ยกำลังดี อ่า มีความชื้นหน่อยๆเนี่ย เนี่ยแห้งประมาณเนี้ย อย่าให้ถึงขั้นกับเปียกพอไปอบในถุงแล้ว ความชื้นมันระอุขึ้นมาเป็นไอน้ำเยอะ แล้วก็จะทำให้ติดยาก ใบพวกเนี้ย มันมีสารอาหารที่เชื้อราชอบพอหล่นไปปุ๊บนี่เชื้อรากินปุ๊บก็ขึ้นต่อนะ <laughs> แล้วมากินตุ่มตาที่ร่วง ที่ใบเนี้ยสลัดร่วงไปตุ่มตาเนี่ยจะเป็นเหยื่อครั้งต่อไป <laughs> ครับ ผ่านไปสิบสี่วันแล้วเนี่ยเห็นอย่างเนี้ยมีโอกาสติดสูงผมตั้งไว้ว่าร้อยต้นนี้สบาย <laughs> ได้สบายครับ แต่สำหรับตรงนี้นี่ผมว่ามีโอกาสที่ รอดสูงแล้ว รอดเกือบ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าใบจะร่วงแต่ว่า ยังสดใสยังตุ่มตายังมีโอกาสอยู่ ยังสดใส ยังมีโอกาสเห็นแววแล้วว่า ร้อยต้นได้สบาย <laughs> ร้อยต้นนี่ไม่พลาด ครับสำหรับคลิปนี้ก็รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนาะ นำมาฝากในการ อัปเดตให้ดูเรื่องการเสียบยอด แบบของผมเนาะ ประเด็นหลักสำคัญก็คือ ดินในถุงนะครับ ความชื้นในถุงพยายามอดน้ำไว้สักพักก่อน อย่าให้ความชื้นสูงเกินไป ถ้าความชื้นสูงนี่โอกาสที่จะ ทำให้เกิดเชื้อรา มีง่ายมาก และก็ใบที่ มันร่วงเนี่ยเรา มาติดตามดูสถานการณ์บ่อยๆนะครับขยันเอาใบออกให้ไวที่สุดนะครับ พอร่วงปุ๊บนี่ฮะเอาใบใบออกให้ไวที่สุดก่อนที่จะก่อเชื้อ มีเชื้อราก่อเชื้อปุ๊บ แล้วก็ฟักตัว <laughs> สร้างสปอร์มีรังของมันใหม่เนาะ <laughs> แล้วก็ทำให้เชื้อรามีอบในถุงอยู่เยอะขึ้น ยอดของเราจะ โดน กินได้ไวขึ้น <laughs> แล้วก็โอกาสไม่ติดมีสูงมาก ถ้าแบบเนี้ย วันที่สิบมาแกะออกแล้วก็ฉีดยากันราเอาใบเก่าใบที่ร่วงออกแล้วก็ฉีดยากันราเนาะ ของผมนี่มันมาพลาดตรงที่ <laughs> โดน ยากันราที่ผสมไว้ โดนเอาไปฉีดแล้วก็ใส่น้ำเปล่ามาให้ <laughs> นี่นี่ขนาดฉีดน้ำเปล่าแล้วเนี่ย ผมเพิ่งมารู้เมื่อทำเสร็จตอนหลังยาบอกเอาเอาไปฉีดแล้ว แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไว้ให้เอาเรียบร้อยเลย <laughs> ก็ทำไปแล้วเนาะไว้สักสามสี่วันเดี๋ยวค่อยมาฉีดใหม่อีกครั้ง ค่อยมาแกะถุงเอาที่ใบร่วงออกแล้วก็เอาพร้อมโตมาฉีดใหม่เนาะฉีดพร้อมโตที่กระตุ้นให้มันสร้างตาไวๆด้วยแล้วก็กันราไปด้วย พร้อมโตน้ำหมักประยุกต์ผมอะ ครั้งแรกเรา อบ แอลกอฮอล์สีฟ้า อบแอลกอฮอล์สีฟ้า ที่ผมเคยทำครั้งก่อนๆอบแอลกอฮอล์สีฟ้าครั้งเดียว อบแอลกอฮอล์แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไว้ยาวเลย <laughs> จนติดยอด แล้วก็ไม่มีการเอาใบองค์ใบออกเลย <laughs> สมัยก่อน แต่ก็ติดถือว่า ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อก่อน แต่นี่ถ้าทำแบบนี้ผมว่าโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเนาะก็มาฉีดยา กันราวันที่สิบ อ๋ออยากเน้นย้ำนิดถึงตอนที่เรานั่งเสียบอ่ะ ยอดเราแกะออกจากถุง <laughs> จากจากถุงจากที่เราอบไว้ ตอนที่เราไปตัดยอดเราอบใส่ถุงแล้วก็มาใส่ลังโฟมนะพอเรามานั่งเสียบมาตัดไอ้พวกนี้แล้วก็นั่งเสียบ นั่งเสียบแล้วก็เอาถุงออกเอาใบออกจากถุง แล้วก็ผมมาร้อนคนขี้ร้อนเนาะก็เปิดพัดลม <laughs> ไม่ออกจากถุงแล้วก็เปิดพัดลมใบมันโดนลมมันก็เสียคายน้ำไปนะ เวลาเอามาเสียบแล้วมันก็ไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ มันรู้รู้สึกเหมือนสลดหดหู่แล้วก็มันสูญเสียน้ำไปเนี่ย มันก็จะทำให้ใบร่วง ร่วงง่ายเสร็จแล้วเนี่ย สำหรับ ไอ้เนี้ย ก็พอจะรู้จุดมันก็เลยเห็นว่าใบมันสลดหดหู่ก็เลยเอาใบที่ เอาออกจากลังโฟมใหม่ๆเนาะ ผ่านไปสามสามวันแล้วแหละ <laughs> รู้สึกจะมาทำวันหลังๆแล้วนี่ ผ่านไปสามวันแล้วแต่ว่าเอาออกจากลังโฟมใหม่ๆแล้วก็ ไม่เปิดพัดลมแล้วเนี่ย อ๋อดึงมาจากถุงทีละชิ้นทีละชิ้นเลย ก็เนี่ยใบสูญเสียน้ำน้อยก็เลยเนี่ย ไม่ร่วงเลยสักใบแล้วก็วันที่สิบไม่ได้แกะนะถุงนี้ วันที่สิบไม่ได้แกะ ยังปลูกแน่นหนาเหมือนเดิมแต่นี่ที่ผมแกะนี่ผมปลูกรอบเดียว แกะนี่จะปลูกรอบเดียว แกะแล้วจะปลูกรอบเดียวครับ อันนี้ ปลูกแน่นหนาเมื่อรอบที่ที่แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ดูจบคลิปเนาะหวังว่า หลายท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอรับความขอบคุณจากผมตุ๊ภูรีภัทรครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ